สี่สามสองหนึ่งไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เปิด เปิด โอ้ไม่ค่อยมีอะไรเลย โอ้มีแต่ของ ดำมากนะผมตอนนี้ โอ้ จีจีกันเลยทีเดียว สองลูกเองเหรอ โอเคแล้วทำไม อ่า ต่อไปตรงกลางแล้วมันจะมีคนมาดักนะครับผม ก็เลยคิดว่าจะไม่ดีกว่า อ่าไม่มีอะไรเลย โอเค มีอยู่นี่ว่ะทิ้งไป <laughs> เออเจอเออเออเจอ ทิ้งไป โอ้ยเยี่ยมอ่ะ อือหือ ไม่มีหินเลย บอกเอ้ยมีนี่หว่ามีตัวเอาไม่มีนี่หว่า คิดว่ามีฮะ แต่จริงไม่มีเลยไง สามบล็อกพอเออไม่ไม่ไม่นี่มากค่ะ สองอัน แล้วโต๊ะครับให้ โต๊ะครับไม่มี เรียกว่าไม่มีใครเขากล้าไปตรงนั้นเลย ใช่หรอ โต๊ะครับจ๋า ไม่กล้าไปตรงนู้นเลยครับผม ผมนี่ งงเรียบร้อย <laughs> เอาเอา โอเคนี่ออกไป อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ โอเค เรียบร้อยฮะ คนเล็กกันดีกว่า โอ้จีจี ดีมากเหล็กเยอะมาก ทำเตาเผาเลย โอ้โหเก็บทันด้วยเหรอวะ แหมจริงจริงจริง อืม ตอนนี้ก็สภาพเริ่มมืดแล้วด้วย ยังไม่ทำเตาพงเตาเผาเลยเลยนะ ลงมาทำก่อน โอ้โหล่วงไปแล้ว น้ำนายจ๋า ล่วงไปแล้วน้ำนายจ๋า เอ้ยเดี๋ยว อ่าผมก็กลัวร่วงเหมือนกันนะมันนิดเดียวไง โอ้ พอยังเนี่ยอ่ะอ่ะติดนะอ้อเนี่ย ตรงนี้หินบานเตละไฮเลยครับผม อย่ามีใคร มานะผม ไม่ให้ใครมา ไม่ชอบ มีแค่นี้อ่ะ โอ้ เพื่อจะเซ็งนะไม่มีอะไรให้ผมมา ใช้เลยเหรออ้าวโอเค หินก็ไม่หงไม่ให้ โคตรจะคนตะเลียนไปหน่อยแล้ว เชื่อว่าอยู่ในฐานมันปลอดภัยสุดแล้ว เตาเผา ปุ๊บ โอเค ตายก่อนละกัน โอเค วางไปเลยวางไป วางไปเลย นะฮะ ไม่ต้องการแล้ว โอ้โห นี่มันเล่นอย่างนี้เหรอ เอาบ้าง เอาบ้าง ยี่สิบหก เอ้า มันอาจจะตายลงแล้วก็ได้มั้ง โอ้โห สองคนสุดท้าย พี่ ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ นี่เพิ่งจะเพิ่งเริ่มเองนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบไป อีกสองคนนะครับผม ยังไม่ทันท่านทำอะไรเลย ก็ไปซะแล้ว ไม่มีเพชรให้ผมเลยเหรอ ก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับผม ก็จะมีเหล็กแต่ไม่มีเพชร จะมีเพชรแต่ไม่มีเหล็กนะครับผม พูดจะสวยไปแล้ว โอ้โห อยู่นู่นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าไปนี่คงจะไม่รอดนะครับ แล้วมันไปได้ยังไงวะ มันก็จะไปเหมือนกันแต่ว่า คอมอน ว่าไม่รอดแน่นอนนะ รีบเตรียมเหล็กมา เหล็ก เหล็กนะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันร่วง เหล็กไม่มาจ๋อปึ๊บ เอามาอีกเหรอเอา อ่าก็ทำอะไรดีวะ ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ ที่ขุดขุดเหล็กไม่ใช่ เสื้อเสื้อจ๋าเสื้อจ้านายจ๋า แต่พี่ไม่มีเสื้อเลยนะจ๊ะ มีแต่กางเกงนะจ๊ะแต่ไม่มีเสื้อเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ปึ๊บโอเค จีจี มันโหดเนี่ยโอ้โธ บินไปแล้วคงจะไม่รอด มันขึ้นไปแล้ว ลง โอ้โห มันอยู่บนนั้นนะฮะ เราทำไงดี บิน บิน บินกระโบเป็นยังล่วงอีกแล้ว ขอสักอย่างโอเคจริงๆมาก ทำเสื้อเหล็ก สิ มีเปล่าวะ หกอันจะไปพอที่ไหนเล่า จีจีมาก ซีเรียสกับเรื่องนี้จีจี โอ้ มาแฮมกุล กูเดสออกมา โอ้ ไม่ หาแร่ต่อไป มีแต่เหล็กแต่ไม่มีอะไร โอ้โห อยากไปถึงตรงนั้นนะแต่มันไปไม่ได้ ไปได้แต่ เราน่าจะคิดได้ดีกว่านะ เอ้า โอเค หามาก่อนเลย โอ้ ขึ้นไม่ได้ เราจะไปตรงนั้นนะครับผม โอ้มันมาแล้ว นายช็อตนายช็อตไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร ทำอะไรนายจ๋านายจ๋าคิดจะทำอะไรอะ คิดจะคิดจะตัวผมเหรอ โอ้โห เกือบไปนะ โอ้ไม่เป็นไรเลย โอ้โห โหดไปแล้วโหดไปแล้ว บายบาย เรียบร้อยครับผม จี จี โอเค วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเค วอร์เดอะเกมรอบแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะ